วันนั้นไปขึ้นเรือที่เจ้าพระยามาค่ะแล้วก็นึกถึงหนังเรื่อง Triangle of Sadness ก็คือว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้ชนะปาล์มทองคำในปี 2022 ค่ะ หนังเนี่ยเป็นเรื่องราวเสียดสีสังคมที่เกิดขึ้นบนเรือสำราญลำนึง แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับคู่รักที่อยู่ในวงการแฟชั่น เขาได้รับเชิญขึ้นไปบนเรือที่เต็มไปด้วยพวกคนรวยไฮโซอะไรอย่างนี้ แต่บนเรือเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ขึ้นมากมายทำให้เห็นว่ากลุ่มพวกคนรวยพวกนี้เขาทำตัวยังไง คนชนชั้นกลางแบบคู่รักคู่นี้เขาทำตัวยังไง แล้วก็ลูกเรือที่แค่มาทำงาน หรือว่าคนที่เขาไม่ได้มีเงินมากเนี่ยเขาทำตัวยังไง มันเป็นหนังที่โชว์พฤติกรรมของผู้คนลำดับชั้น แล้วก็ความเห็นแก่ตัวของคน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันนำไปสู่ความวุ่นวาย แล้วก็ทำให้เกิดเรือล่มไปติดเกาะจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุด คือเรื่องนี้ต้องขอขึ้น trigger warning ไว้เลยนะคะ ว่ามันจะมีฉากอ้วก มีฉากเลือด มีฉากอะไรที่ไม่น่าดูอะแต่ว่าพอดูแล้วเราก็ได้ข้อคิดดีว่ามันก็นี่แหละคนนี่แหละความเหลื่อมล้ำแล้วก็คิดว่าหลายๆคนคงอาจจะเคยดูแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไง หรือชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้ค่ะ